สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องสารเคมีตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยในภาคอุตสาหกรรม ก็คือกรดเกลือหรือ hydrochloric acid ที่เรียกสั้น ๆ ว่า เอช ซี แอล นะครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้หลัก ๆ ก็มาจากทาง All Chemicals and Supply ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจเอ่อคุณสมบัติของมันการใช้งานที่แบบโหหลากหลายมากจริง ๆ ครับ ตั้งแต่โรงงานเหล็ก แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ เลยคือเรื่องความปลอดภัย อันนี้ต้องเน้นกันหน่อย
ค่ะ กรดเกลือหรือ เอช ซี แอล เนี่ยนะคะก็จัดเป็นกรดแก่ตัวหนึ่งเลย ปกติที่เราเห็นก็จะเป็นของเหลวใส ๆ ค่ะ ไม่มีสีแต่จะมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวนิดนึง ความเข้มข้นที่ใช้กันทั่วไปในอุตสาหกรรมก็จะอยู่แถวๆ สามสิบสองถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ มันเป็นเหมือนเออหัวใจสำคัญในหลาย ๆ กระบวนการผลิตเลยนะคะ
พอรู้พื้นฐานแล้ว ตรงนี้น่าสนใจมากคือ ที่บอกว่าใช้ในหลายวงการมากๆนี่นะครับ อย่างเอ่ออุตสาหกรรมเหล็กกับโลหะนี่เขาเอาไปทำอะไรเหรอครับ
อ๋อ หลักๆ เลยนะคะ เขาใช้ในกระบวนการที่เรียกว่า pickling ค่ะ ก็คือการใช้กรดเนี่ยไปกัดล้างพวกคราบสนิม หรือเอ่อคราบออกไซด์ต่างๆ ที่มันเกาะอยู่บนผิวโลหะออกไปก่อน เพื่อเตรียมผิวให้มันสะอาดพร้อมจะเอาไปชุบ ไปเคลือบหรือไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ คือกรดเกลือมันทำปฏิกิริยาได้ค่อนข้างดี แล้วก็เร็วกับพวกออกไซด์พวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเตรียมผิวให้เรียบร้อยก่อน อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นการควบคุมที่แบบรัดกุมมาก ๆ นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เพื่อปรับค่า พี เอช ค่ะ คือปรับความเป็นกรดด่างในกระบวนการผลิต การสกัดโปรตีนจากพืชบางอย่าง แต่ปริมาณที่ใช้แล้วก็การควบคุมเนี่ยต้องเป๊ะมาก ๆ ค่ะ ตามมาตรฐานความปลอด
อ๋อ ครับครับ ฟังดูแล้วก็สมเหตุสมผลขึ้นว่าต้องคุมเข้มขนาดนั้น แล้วในแง่ที่มันเป็นสารตั้งต้นทางเคมีล่ะครับ อันนี้บทบาทเป็นยังไงบ้าง
อันเนี้ยก็สำคัญมากค่ะ กรดเกลือเป็นวัตถุดิบหลักเลยในการผลิตสารเคมีอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย ตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีมาก ๆ ก็คือ พี วี ซี ค่ะ พลาสติกที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละ รวมถึงพวกสารประกอบคลอไรด์ต่าง ๆ ที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ต่อไปอีกค่ะ
โห ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำหรือก่อสร้างก็มีด้วย
ใช่ค่ะ มีเอาไปใช้ในการบำบัดน้ำเพื่อช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างของน้ำให้เหมาะสม หรือบางทีก็ใช้ล้างตะกรัน พวกหินปูนที่มันเกาะตามท่อได้ค่ะ ส่วนในงานก่อสร้างก็ใช้ประโยชน์จากความสามารถในการกัดกร่อนของมันนี่แหละค่ะ เอาไปล้างคราบปูนซีเมนต์หรือคราบสกปรกฝังแน่นๆบนพื้นผิวต่างๆ ก็ได้ผลดีค่ะ
สรุปได้ว่าพลังหลักๆ ของมันก็คือ ความสามารถในการกัดกร่อนใช่ไหมครับ การทำความสะอาดพื้นผิว และก็การเป็นตัวปรับค่า พี เอช ที่แม่นยำ ซึ่งจำเป็นมากๆ ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลยนะเนี่ย
All Chemical and Supply.